ครับสวัสดีนะครับช่องตะไบชาแนลนะครับช่องนี้นะครับผมก็เป็นครูทัพนาเจริญพรนะครับก็ สอนเทคนิคงานช่างเล็กน้อยนะครับหลักๆก็จะมีงาน CNC เยอะนะครับ งาน CNC Milling Machine Center พวกนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมีเทคนิควิธีการนะครับที่ผมเจาะ CNC บ่อยๆนะครับก็คือ เรื่องของการหาระยะของรูสเตอร์นะครับนะตัวนี้ก็เป็นเรื่องง่ายนะครับก็ถ้าเป็นโรงกลึงรุ่นเก่าๆเขาก็หาไม่ยากนะครับเขาใช้วงเวียนขีดขีดขีดเขาคำนวณหาได้แล้วนะครับแต่ทีเนี้ยเทคโนโลยีทุกวันนี้ก็ เครื่องกัดนะมันก็จะมี จอดิจิตอลเนาะนะครับจะมีจอดิจิตอลที่เป็นค่าของตัวเลขขึ้นมานะครับ อันนั้นมันก็ช่วยให้เราทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับนะก็ไม่จำเป็นต้องใช้วงเวียนไม่ต้องใช้หัวแบ่งนะครับนะใช้ค่าของตัวเลข ในการเจาะรูทั้ง4ตัวนี่นะครับแล้วมันก็จะออกมาได้แม่นยำเหมือนกันนะครับ อันนั้นวันนี้ผมมีเทคนิควิธีการนะครับก็คือว่า เราจะหาระยะยังไง ของตัว4ตัวนี้ นะครับเพราะว่าเวลาเราเจาะ ถ้าเราใช้จอดิจิตอลนะครับมันก็จะเป็นค่าของแกน x แกน y นะครับหรือว่าบางทีเราก็ใช้ CNC เจาะนะครับนะมันก็จะได้งานที่แม่นยำนะครับถ้าเป็นงานที่มีปริมาณมากๆนะครับเราก็สามารถที่จะ ได้งานที่ออกมามีคุณภาพนะครับนะ อย่างตัวนี้นะครับสเตอร์ที่เราจะใช้นี่ เราต้องหาพิกัดมันนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นรูเนาะนะครับ หาตำแหน่งรูนี้รูนี้ นะครับ จะหาตรงสี่รูเนี่ยนะครับว่ามีระยะเท่าไหร่ ก็หาได้ง่ายๆนะครับไม่ยากแต่บางทีพวก นักเรียนรุ่นใหม่ๆบางทีก็ทำงานเป็นนะครับแต่เวลาให้มาหาระยะจากชิ้นงานบางทีก็จะหาไม่เป็นนะครับ เอามาดูกันอันดับแรกที่เราต้องรู้ก็คืออะไร diameter ของรูที่จะใส่สกรูเนี่ยนะครับนะ diameter ที่จะใส่สกรูเข้าไปนะครับอย่างตอนนี้ผมรู้เลยว่าเป็น M8 นะครับ M8 ตัวนี้ก็จะเจาะถ้าเป็นโรงงานเขาเจาะมาเขาจะเจาะประมาณ 8.5 นะครับ เห็นไหมครับนะ เขาก็จะเจาะมาที่ประมาณดอก 8.5 นะครับก็เป็นมาตรฐานของแบบในโรงงานเขา นะครับ ตัวนี้ผมวัดได้ประมาณ 8.4 นะครับ นะครับถ้าเราใช้เวอร์เนียร์แบบขีดสเกลมันก็อ่านง่ายนะครับนะ 8.4 นะครับ เรารู้ระยะรูแล้ว เรารู้ขนาด diameter รูแล้วนะครับนะ รูนี้ diameter อะไร 8.4 นะครับนะทุกรูนี่ 8.4 หมดนะครับ อันนั้นต่อมานะครับมันก็วัดได้ ทั้ง วัด นะข้างในนี่มานี้หรือวัดข้างนอกนี่มานี้นะครับได้ทั้งสองอย่างนะครับแต่ผมจะเป็นวัดในนะครับ ผมจะวัดข้างในวัดขอบในนะครับ ผมก็จะวัดขอบใน นะครับได้อะไรเนี่ย 81.6 นะครับนะ81.6 นะครับ ผมวัดจาก ขอบตรงนี้ นะครับ มาถึงขอบนี้เนี่ย นะครับได้ 81.6 นะครับ ดังนั้นเราก็เอา 8.4 นะครับมาบวกเข้าก็คือ 8.4 นะครับก็0นะ8 9 0 1 8เป็น9นะครับ เราก็จะรู้แล้วว่านะ ตัวเนี้ยนะครับ เขาเรียกว่า PCD หรือว่า diameter ระหว่างรูมันเนี่ยนะครับจากรูนี้มาถึงรูนี้เท่าไหร่ นะครับ90มิลลิเมตรเห็นไหม90มิลลิเมตรดังนั้นเวลาเราเจาะด้วยจอดิจิตอลนะครับ เราก็รู้ค่ามันแล้วง่ายๆเลยนะครับนะ อย่างตัวนี้90ใช่ไหมครับไอ้นี่ก็ขึ้นไปตามแนวแกน y อะไร90ตัวนี้ก็เป็น45 45นะครับ ฝั่งนี้ก็มาอะไร45 x ก็จะมา45อันนี้ก็จะมา45นะครับ อันนั้นเราก็ได้ขนาดของ รูนะครับ ที่เป็นค่าของตัวเลขนะครับแล้วก็งานมันทำออกมาก็จะมีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นงานถ้าเราทำงานหลายๆชิ้นนะครับงานเราก็จะออกมาดีนะครับ นะหรือว่า เราให้ลูกน้องทำนะครับถ้าเป็นเถ้าแก่เราให้ลูกน้องทำลูกน้องทำงานก็จะออกมา มีคุณภาพ นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับก็ สั้นๆนะครับเรื่องของการ หาระยะนะครับรูของสเตอร์นะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับเพื่อพัฒนางานเรานะครับให้ถูกใจลูกค้างานมีคุณภาพนะครับเขาก็สั่งงานเราอีกแหละนะครับแล้วก็เป็นความรู้เล็กน้อยของช่างรุ่นใหม่นะครับนะโอเคนะครับคลิปนี้การหาระยะของรูสเตอร์นะครับนะก็ฝากติดตามช่องตะไบชาแนลเลยนะครับนะเทคนิคช่างเล็กน้อยนะครับนะก็ จะทันสมัยหน่อยนะครับนะส่วนเรื่องไอ้ช่างเก่าๆผมก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับนะ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงนี้ครับไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม